สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครูทรายพาเพลิน ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในรูปภาพนี้ โอ้ นะคะ Professor McGonagall นะคะกำลังที่เอาหมวกคัดสรรเนี่ยมาให้แฮร์รี่ค่ะ แล้วหมวกคัดสรรก็จะเป็นคนสั่ง จะสั่งค่ะว่าแฮร์รี่จะต้องไปอยู่บ้านไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของแฮร์รี่ในภาคที่1นั่นเองนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่านะคะ แฮร์รี่เนี่ยนะคะก็ขอร้องค่ะ ขอร้องหมวกคัดสรรบอกว่า please not Slytherin not Slytherin นะคะ เป็นการขอร้องนะคะว่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Slytherin นะคะ ซึ่งมันก็จะตรงกับเนื้อหาที่ครูทรายจะสอนในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของ imperative sentence นั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆคะ imperative sentence เนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันคือคำที่ เด็กๆรู้หรือเปล่าแปลว่าอะไรก่อนที่ครูจะบอกรู้หรือเปล่า ถ้าครูบอกว่า open the window open the door open your book turn on the light switch on the fan อะไรอย่างเงี้ยนะคะคำเหล่านี้นะคะ เป็นคำที่คุณครูเหมือนแบบประมาณว่าขอสั่ง ขอร้องให้ทำหรือว่าสั่งให้ทำนั่นเอง ซึ่งนะคะคำเหล่านี้นะคะมันก็คือเป็นคำที่เขาเรียกว่า imperative sentence นั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว imperative sentence เนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงคำที่ใช้ในการขอร้อง สั่ง ตักเตือน แนะนำ ชักชวน หรือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ อวยพรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำที่เป็น imperative sentence ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ suggestion นะคะ แบบที่ 2 ก็คือ request นะคะ และแบบที่ 3 ก็คือ commands หรือว่า orders นั่นเองนะคะ ก็เราจะมารู้จักการแนะนำ การขอร้อง การสั่งนะคะ การใช้คำสั่งนั่นเองนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้ก็อาจจะเด็กๆอาจจะเคยเห็นที่คุณครูพูดในห้องเรียนนะคะ หรือว่าพูดคุยกันในห้องเรียนตอนที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนนั่นแหละนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปรู้จักกับคำเหล่านี้ยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ คุณครูขอแนะนำประโยคแบบแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ suggestion นั่นเองนะคะ ซึ่งใน การใช้ประโยค imperative sentence ในรูปแบบของ suggestion นี้นะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างประโยคแรกกันเลยเนาะ ประโยคแรกนะคะ ก็คือคำว่า you should go on a diet เห็นไหมคะ you should go on a diet นะคะ ก็คือบอกว่าให้ นักเรียนเนี่ยนะคะบอกว่าคุณเนี่ยควรจะลดน้ำหนักได้แล้ว แสดงว่าตอนนี้เรียนออนไลน์นะคะสอนออนไลน์นะคะก็จะแบบเบื่อๆเหนื่อยๆก็แบบเปิดตู้เย็นกินกินกินแล้วก็กินอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการแนะนำนะคะว่าให้ you should go on a diet นะคะหรือแบบที่2ค่ะ อันที่2บอกว่า you shouldn't คำนี้ค่ะ you shouldn't eat so much chocolate นะคะบอกว่าคุณไม่ควรจะทานช็อกโกแลตมากจนเกินไปนะคะ ก็เป็นการแนะนำเหมือนกันนะคะ หรือแบบที่ 3 ใช้คำว่า think แล้วก็คำว่า should นะคะ อันนี้บอกว่า I think ในความคิดของฉันเนี่ยนะคะ you should go home early นะคุณควรที่จะกลับบ้านเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้มันแบบล็อกดาวน์นะคะ ล็อกดาวน์เราต้องห้ามออกจากบ้านนะคะ ใครออกไปซื้อข้าวซื้อของข้างนอกก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ หรืออันที่ 4 ค่ะ you should try to learn English every day อันนี้เป็นประโยชน์ที่ถูกต้องมาก ๆ เลยค่ะเด็กๆ คะ เพราะว่าคุณเนี่ยเด็กๆควรจะเรียนภาษาอังกฤษในทุกๆวัน ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะไปเรียนตรงไหนอะไรยังไงนะคะครูทรายเปิดช่องทางค่ะ ช่องทางการสอนออนไลน์ของครูก็คืออยู่ใน Channel ครูทรายพาเพลินนั่นเองนะคะ ซึ่งใน Channel นั้นก็จะมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ giving advice นะคะ ไปย้อนดูคลิปหลังๆได้เลยนะคะ ซึ่งโอเค อันเนี้ยนะคะก็คือเป็นเรื่องของ suggestion นั่นเองเนาะจะใช้คำว่า should กับ shouldn't เนาะโอเคยังไม่หมดค่ะ suggestion ไปดูต่อเลยนะคะอ่ะในประโยคตรงนี้เขาใช้คำว่า let's เป็นการเขาเรียกว่าอะไรชวนนั่นเองนะคะ ชวนบอกว่า let's have dinner together นะคะ let's have dinner together ไปกินข้าวกันเถอะนะคะ ชวนไปกินข้าวเย็นกันเถอะนะคะ หรือประโยคที่ 2 เอาใช้คำนี้เลย suggest suggest นะคะ ก็คือเป็นการแนะนำนั่นแหละ ฉันคิดว่าเธอเนี่ยควรจะ take a nap นะคะ บอกว่าหลาย ๆ คนบอกว่าถ้าเธอเหนื่อยเนี่ยเธอไป take a nap ก่อนแป๊บหนึ่งก็คือเป็นการไปนอนงีบนะคะ ไม่ใช่ไป sleep นะคะ ไปนอนงีบแป๊บหนึ่งนะคะพอมี energy เพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยมาเรียนกันต่อนะคะหรือคำนี้เลยโอ้โหเป็นคำวัยรุ่นมากเลย recommend นะคะ ก็คือคุณI recommend that you get some rest นะคะ บอกว่าฉันเนี่ยแนะนำเธอเลยนะว่าตอนนี้สภาพเธอไม่ไหวแล้วนะคะ แนะนำให้เธอไป get some rest ก็คือไปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งนะ ให้ reboot ร่างกาย แล้วก็พอมีพลังก็ค่อยมาสู้กันต่อนะคะ เพราะฉะนั้นในการ suggestion การขอร้องเนี่ยนะคะนี่คือการขอร้องนะจ๊ะ เออโทษทีโทษทีไม่ใช่ขอร้องเป็นการแนะนำนะคะ เป็นการแนะนำหรือว่าเป็นการเตือนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีคำว่า should shouldn't อ่านครูเขียนให้ มีคำว่า should โอเค แล้วก็มีคำว่า shouldn't นะคะโอเคเนาะ แล้วก็อีก 3 คำของข้างล่างนี้ก็คือคำว่า let's suggest แล้วก็ recommend นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแนะนำนั่นเองนะคะ หรือว่าเตือนนะคะ แนะนำนั่นเองนะคะ บอกว่า suggestion นะคะ ว่าควรจะทำหรือไม่ควรจะทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่1นะคะ ใน imperative sentence ในรูปแบบของ suggestion นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่ 2 กันเลยค่ะ แบบที่ 2 นี้นะคะก็แทแดนี่เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของ request นั่นเองนะคะ เป็นการขอร้องถูกไหมคะ ขอร้องเนาะ โอเค ขอร้องนะคะ ซึ่งประโยคนี้นะคะบอกว่าขอร้อง ขอร้องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเด็กๆเห็นไหมคะว่าจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า please please แล้วก็ please นะคะประโยคแรกบอกว่า please wait here ให้รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะอันที่สอง please don't smoke นะคะ บอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะคะ หรืออันที่ 3 please take a seat ให้นั่งตรงนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ มันก็เป็นประโยคขอร้อง แต่จะรู้ได้ไงว่าเป็นขอร้อง แน่นอนค่ะ เพราะมีคำว่า please นะคะ เข้ามาอยู่ในประโยคนี้ซึ่งทำให้มันเป็นประโยคที่ค่อนข้างที่จะดูsoft นะคะ แล้วก็ดูแบบว่าสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยใช้คำว่า please นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ยังไม่หมดนะ request เนี่ย เอาล่ะ ก็ยังมีอีกนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาใช้คำว่า please คุณครูมีอยู่ 3 ประโยคที่ใกล้เคียงกันนะ คือประโยคนี้นะ please shut the door will you please shut the door กับคำว่า would you please shut the door นะคะ ประโยคทั้ง 3 ประโยคนี้นะคะ ก็เป็นประโยคที่เรียกได้ว่าความหมายเหมือนกันเดะเลยนะคะ แต่ว่าความสุภาพก็จะแล้วแต่เลเวลขึ้นมานะคะ ทุกอันที่มีคำว่า please มันสุภาพหมดนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มเลเวลเพิ่มความสุภาพขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแค่นั้นเองนะคะ ความหมายก็เหมือนกันบอกว่าให้ไปปิดประตูนะคะ อันนี้ก็จะสุภาพหน่อยนะคะอันนี้ก็สุภาพขึ้นมานิดนึงนะคะ Would you please นะได้โปรดเลยอันนี้นะคะสุภาพมากขึ้นมีการขอร้องแบบว่าเน้นหนักว่าได้โปรดเถอะไม่ไหวแล้วตอนนี้นะคะลมมันแรงมากๆเลยไปปิดประตูเถอะอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค แล้วก็มีอีกค่ะ มีประโยคนี้นะคะบอกว่า can you come back again when I need you นะคะ บอกว่าจะกลับมาหาฉันอีกครั้งได้ไหมในตอนที่ฉันต้องการเธออะไรอย่างเงี้ยนะแบบโอ้ขอร้องอ้อนวอนกลับมาหาฉันเถอะนะคะเออฉันต้องการคุณประมาณนั้นเป็นการขอร้องนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประโยคค่ะคำว่า Would you mind opening the window นะคะ Would you mind คำนี้นะคะ ระวังนิดนึงถ้าเรานะคะพูดว่า would you mind แล้วคนตอบต่อว่า yes แสดงว่า ไม่ค่อยโอเคละ เพราะว่า would you mind แปลว่าจะเป็นไรไหม คือแบบเราไปรบกวนเขาแล้วถามว่า เฮ้ย จะเป็นไรไหมนะคะ ถ้าแบบว่าจะเปิดหน้าต่างให้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนตอบมาว่า yes แสดงว่าเป็นนะคะ เพราะนั้นต้องดูดีๆนะคะ ประโยคแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คืออยู่ในเรื่องของ request นะคะ คือเป็นการขอร้องถูกไหมคะลูก เป็นการขอร้องซึ่งเราก็จะใช้คำว่า please นะคะ มาอยู่ในประโยคเพื่อให้ดูสุภาพแล้วก็น่าฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะ ไปดูแบบที่ 3 กันเลยค่ะวันนี้นะคะ แบบที่ 3 ก็คือเป็นการ commands หรือว่า orders นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นประโยคที่อยู่ในรูปแบบของการใช้คำสั่งนั่นเองนะคะ การใช้คำสั่งนะคะ อันนี้จริงๆแล้วจะสั่งแบบว่าสั่งแบบแข็งๆแบบเน้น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 ความโหดโหดอะไรแบบนั้น ก็จะอาจจะขึ้นอยู่กับ mood and tone เนาะของเสียงเนาะอย่างเช่นเขา wake up เนี่ยนะคะ เราอาจจะบอกว่า wake up wake up นะคะ ก็คือแบบตื่นตื่นเธอตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าบอก wake up แล้วก็ทุบที่นอนด้วยแบบเนี้ยคือแบบว่า โอ้โหแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้แบบจะบ่าย 3แล้วยังไม่ตื่นเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็โอเค นี่ก็ลักษณะของการใช้คำสั่งในมีของ wake up นะคะคำนี้หรือจะใช้ว่า sit and listen นะคะ บอกว่าให้นั่งแล้วก็ฟังนะนะคะคำว่า run faster นะคะ สังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เหมือนแบบพูดนะตอนนั้นให้สั่งทำเลยนะคะ เออ นะคะ stop talking โอ้ ตอนนี้คุณครูกำลังสอนอยู่ stop talking นะคะ บอกว่าให้หยุดคุยก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ยังไม่หมดไปดู command and orders กันต่อนะคะ อันนี้อยู่ในลักษณะของการสั่งแล้วก็เตือนด้วยนะ เตือนด้วยบอกว่า watch out ระวังนะ เหมือนแบบจะสั่งบอกให้หยุด ระวังอะไรประมาณนั้นนะคะคำนี้นะคะ หรือคำที่ 2 be careful นะคะ ก็คือบอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ทางแบบอาจจะลื่นหรืออะไรเงี้ย หรือคำว่า look out นะคะระวังนะคะเหมือนกับคำว่า watch out นะคะเออให้ระวังดูนั่นสิอะไรระวังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า don't cross นะคะ ก็คือห้ามอย่าข้ามนั่นเองนะ สั่งห้ามว่าอย่าทำนั่นเองนะ อย่าข้ามไปเนาะนอกจากนี้เราสามารถใช้กับคำสั่งใช้กับสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะ น้องหมาน้องแมวใช้ได้เหมือนกัน come here come here fetch fetch ก็คือเป็นการเรียกอะไรประมาณนั้นนะคะ sit โอเค sit sit babe โอเค good boy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ wait ให้รอก่อนแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นการใช้คำสั่งนะคะได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รู้จักคำศัพท์นะคะ ที่อยู่ในรูปของ imperative sentence นะคะใน 3 situation นั่นเองนะคะก็คือ 1 ในเรื่องของ suggestion 2 ในเรื่องของ request นะคะ แล้วก็ 3 ในเรื่องของ commands or orders นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไป ทำแบบทดสอบกันดีไหมคะวันนี้นะคะมี 2 แบบทดสอบนะคะ ลองมาดูกันว่าเราจะตอบถูกหรือเปล่านะคะข้อสอบนี้นะคะลองไปดูสิคะว่ามันอยู่ในรูปแบบของบริบทไหนกันแน่ที่เราเรียนมาDan enjoys eating cake นะแดนก็กำลังแบบอร่อยมากเลยกำลังกินเค้กอย่างอร่อยอร่อยนะคะ แล้วแดนก็ไปบอกแม่ว่า Mom please จะทำอะไรอะ Mom blah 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 please แล้วแม่ก็บอกไปว่า you have already had five กินไป5ชิ้นแล้วนะ That's enough for today มันพอแล้วสำหรับวันนี้นะคะ พอแล้วนะคะ แสดงว่าแดนไปขอเพิ่มแต่แม่ไม่ให้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อไหนถูกต้องคะ1 Would you try this? แดนบอกว่าแม่ลองชิมนี้สิก็ไม่น่าใช่นะคะ หรือ 2 Can I have some more? Can I have some more นะคะ เห็นคำว่า more เนี่ยขอเพิ่มนะคะ ข้อนี้อยู่ในใจไว้ก่อนให้ตอบข้อนี้นะ ข้อที่ 3 May I have some drinks? ไม่เกี่ยวกับเค้กเลยนะคะ ขอเครื่องดื่มก็ไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 4 Could you stop baking? แม่หยุดทำขนมอบได้แล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วใช่เปล่า ซึ่งก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 นั่นเอง Can I have some more? ฉันขอเพิ่มหน่อยได้ไหมแม่ก็เลยบอกว่า ตืดไม่ได้แล้วทานไป 5 ชิ้นแล้วนะคะ โอเค ไปดูต่ออีกสักข้อหนึ่งค่ะเด็กๆมาดูต่ออีกข้อหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็คือ the phone is ringing นะคะ เป็นไงคะ เสียงโทรศัพท์ดังมาตริงนะคะ แม่ก็บอกว่า Jack please น่าจะให้แจ็คแบบไปรับโทรศัพท์หรือเปล่านะแจ็คเลยบอกว่า okay mom นะคะ แม่ก็เลยถามว่า who's calling? ใครโทรมาน่ะนะคะแจ็คเลยบอกว่า it's dad นะคะ บอกว่าคุณพ่อโทรมา He will be late this evening นะคะ พ่อจะมาแบบมืดนิดนึงนะวันนี้นะคะ แสดงว่าแม่ให้แจ็คไปรับโทรศัพท์คำว่ารับโทรศัพท์ภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย ข้อที่ 1 dial ใช่เปล่า หรือข้อที่ 2 turn on หรือข้อที่ 3 answer ข้อที่ 4 buy ข้อไหนรู้ความหมายตัดทิ้งเลยถ้าเราไม่รู้ถ้ามันไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 4 ตัดทิ้งไม่ใช่ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ หรือข้อที่ 2 turn on ให้ไปเปิดเครื่องโทรศัพท์ ถ้าไม่เปิดเครื่องโทรศัพท์ จะมีคนโทรเข้ามาได้ยังไงนะคะ หรือข้อ 1 กับข้อ 3 answer คือตอบรับนั่นเอง ส่วนข้อที่ 1 คือการโทรออกคำว่า dial คือการโทรออกนั่นเองนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ imperative sentence กันไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งคุณครูก็นะคะอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เด็กๆสามารถไปเรียนรู้Imperative sentence หรือว่าจะเป็นพวก advice ต่างๆ ที่ครูทรายได้สอนไปแล้วนะคะ ที่อยู่ใน คลิปนะคะวิดีโอใน channel ของครูทรายนะคะ ซึ่งคุณครูต้องบอกก่อนนะคะโอเคนะคะต้องบอกก่อนว่า วันนี้นะคะคุณครูสอนเด็กๆเรื่อง imperative ไปอาจจะเป็นช่วงเวลาอาจจะสั้นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณครูมี คลิปมานำเสนอเด็กๆอีกหนึ่งคลิปค่ะ นั่นก็คือการท่องคำศัพท์คล้องจองแบบเด็กแนวค่ะ สาบานได้เลยว่าท่องยังไงก็จำได้ถ้าใช้ลักษณะการท่องวิธีการจำคำศัพท์แบบครูทรายนะคะ เด็กๆไปเปิดดูได้นะ ตอนนี้ครูเริ่ม EP ที่ 1 แล้วนะคะ เป็นวิธีการท่องคำศัพท์แบบคำคล้องจองกันนะคะ จะเป็นอย่างไรเด็กๆไปเปิดติดตามดูได้เลย และเชื่อว่าทุกคนจะมีคำศัพท์ในคลังสมองที่เพิ่มมากขึ้น 100%แน่ ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์กับ Channel ของครูทรายพาเพลินนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ ที่จะออกมานะคะ และที่สำคัญค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมเลยทุกคนนะคะ อย่าลืมรายงานตัวใต้คอมเมนต์ด้วยว่าวันนี้หนูเข้ามาเรียนแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ภาษาอังกฤษกับครูทรายพาเพลินนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า See you guys.